สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกๆคนนะคะ วันนี้เป็นวันที่ สิบสอง ของเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พี่อ้อยก็มาอีกแล้วค่ะ วันนี้จะมาปูผ้าปูเตียงนะคะ เนี่ยค่ะ จะปูผ้าปูเตียงตรงนี้นะคะ ทุกครั้งเลย ต้องปูเองทำเองนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้นะคะ ผ้าปูเตียงนะ ปูแบบนี้เลยค่ะนะคะ มาสาธิตกัน ผ้าปูเตียง ปูจริงๆ นี่ค่ะ จะปูให้ตึงมันต้องมัดมุมนะคะ อุ้ย เนี่ยค่ะ ต้องมัดมุมนะคะ มัดเลยค่ะ ผ้าเนี่ยเตียงหกฟุตนะคะ ทุกวันพี่จะต้องนอนอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มุมหนึ่งแล้วนะคะ อ้าว มาอีกมุมหนึ่ง มาอีกมุมหนึ่งค่ะ มุมนี้นะคะ มัดจริงๆ มัดให้แน่นเลยนะคะ นี่ค่ะ ต้องมัดค่ะ ถ้าไม่มัดแล้วมันไม่แน่นนะคะ ต้องมัดค่ะ นี่คือหญิงเหล็กเลย หญิงต่อสู้ชีวิตจริงๆ ผู้หญิงคนนี้ เนี่ยค่ะ ต้องมัดค่ะ ถ้าไม่มัดไม่ได้หรอก ต้องมัด นี่ค่ะ กะดูเอา กะให้แบบที่นอนเนี่ยใส่ไปแล้วให้เด้งเลย <laughs> ขึ้นมาให้ตึงให้เด้งเลย ถ้าไม่เด้งคือไม่ตึง นี่ค่ะ อย่างนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ได้อีกมุมหนึ่งแล้วนะคะ สองมุมแล้วค่ะ อืม สองมุมแล้ว ต้องมูดูมุมนู้นอีกค่ะ ไม่รู้นะ มองเห็นหรือเปล่า นี่ค่ะ เออ อ่ะ อืม ต้องมัดค่ะ มัดให้ตึงๆมากๆเลยนะคะ อย่างอื่นไม่ว่าขอตึงไว้ก่อน ให้ตึงที่สุดเท่าที่จะตึงได้นะคะ สุดๆเลย ดึงให้สุดๆเลยค่ะ ดึงให้แน่นให้ตึงมากๆเลยนะคะ จะเป็นอย่างไรนั้นค่อยว่ากันแต่ให้ตึงสุดๆค่ะ นะคะ มัดมุมเลยค่ะ มัดมุมไม่ค่อยแน่นเลย <laughs> ไกลโพ้นเลย ต้องมัดให้ตึงค่ะ ถ้าไม่ตึงไม่ใช่แล้ว พี่อ้อยก็มัดอยู่อย่างนี้ค่ะคนเดียว ทำไป สองเดือนเปลี่ยนทีค่ะ เพราะว่าอยู่คนเดียวไม่เปื้อนอะไร ให้ตึงที่สุดเลยนะคะเท่าที่จะตึงได้ ตึงที่สุดเท่าที่จะตึงได้ค่ะนะคะ มัดเลยค่ะ คิดว่าแน่น มัดไปเลยค่ะ ผ้าปูของพี่เป็นผ้าปูโบราณนะคะผ้าปูที่ปูแบบโบราณ ไม่ใช่ผ้าปูรัดมุม มีเหมือนกันรัดมุมแต่ไม่ตึงเลยค่ะ ดึงให้ตึงจริงๆค่ะ สุดๆเลย สุดไปเลย เหวี่ยง มัดไม่ได้ที่มันก็เลยเหวี่ยง ผ้าปูเลยแบบเฉต้องมัดใหม่ ต้องใช้เวลาค่ะ มัดแล้วมัดอีกอยู่นั่นแหละค่ะ ต้องอย่าให้ผ้าปูเหวี่ยงผ้าปูเหวี่ยงแล้วมันก็ไม่ตึงอยู่ดีนั่นแหละค่ะ ผ้าปูนะคะถ้าหากปูไม่ตึงแน่นอนไม่สบาย บอกได้เลย ต้องปูให้ตึงๆให้แน่นๆค่ะ ต้องอย่าให้ผ้าปูเหวี่ยงค่ะต้องดึงดึงให้แน่นๆเลยนะคะ ดึงให้แน่นๆนี่ค่ะ ดึงสุดๆเลย
อ๋อ อืม
อย่าให้ผ้าปูเหวี่ยง เหวี่ยงคือมันเฉค่ะ ถ้าผ้าปูเฉแล้วมันจะไม่สวยแล้วมันก็นอนไม่สบายนะคะ ต้องดึงให้ตึงที่สุด ดึงมาเลย ดึงให้เด้งเลย ไม่ต้องกลัว ดึงให้เด้งเลย ให้ผ้าปูเด้งเลย ไม่ต้องกลัวขาด ที่ใช้ผ้าปูสีขาวด้วย ผ้าคอตตอนนะคะ ผ้าคอตตอน สีขาว ดึงให้สุดเหวี่ยงเลย ทำคนเดียวปูคนเดียว นอนคนเดียว <laughs> เอาเลย ดึง เอาดึง ดึง ดึงให้ตึงเลย นี่ค่ะ ต้องให้ตึงสุดๆเลยนะคะ ยังไม่พอค่ะ <laughs> ยังไม่พอความสะใจของหล่อนนะคะ นี่ค่ะ ยัง ยัง ยังไม่ตึงนะคะ เนี่ยค่ะ ยังค่ะ ยังใช้เข็มกลัดกลัดนะคะ เพื่อความตึง นี่ค่ะ ปูคนเดียวทุกครั้งค่ะ อยู่คนเดียวทุกครั้ง นอนคนเดียวทุกครั้ง <laughs> เอาละ ตอนนี้เราก็จะรัดเข็มกลัดแล้วนะคะ นี่ค่ะ เข็มกลัดต้องอย่างนี้นะคะ ต้องใหญ่ๆค่ะ ใหญ่สุดเลยค่ะนะคะ นี่ค่ะ ทำไมถึงปูพัดปูตึง ก็เพราะว่าเรามีเข็มกลัดหกสิบแปดปีแล้วนะคะเนี่ย ยังแจ๋วไหม แข็งแรงไหม ไม่ต้องให้ใครมาช่วย ไม่จำเป็น ฉันอยู่คนเดียวของฉันได้ อือฮึหลังจากนี้ก็เป็นลม <laughs> หลังจากนี้ก็เป็นลมไปเลย ไม่เป็นไร สู้สู้ สู้ค่ะ วันนี้เช้าประมาณเจ็ดโมงครึ่งอ้อ แปดโมง แปดโมงค่ะ แปดโมงพอดีเลย โอ้ย นี่ค่ะ ต้องใช้เข็มกลัดกลัดนะคะ กลัดอีกครั้งหนึ่ง การที่เราปูนะคะ มันจะมีผ้าปูข้างในอีกนะคะ เป็นนุ่มๆค่ะ ผ้าผืนนี้ ปูแล้วค่ะ เมื่อกี้เนี่ย เอาตั้งแต่เจ็ดโมงนะคะ ปูปูปูให้มันตึงเสร็จแล้วก็ต้องเอาผ้าคลุมอีกที คือผ้าปูที่นอนเนี่ยนะ คลุมอีกที มันมีผ้ารองค่ะ นุ่มมาก ดึงตึงจริงๆ แล้วก็ต้องรอด มันต้องรอดสิ รอดเลยนะเธอ มุมนี้แข็งมาก รับไม่ได้ แทงให้ดี แทงไม่ดีจะโดนมือ เจ็บ เออ แทงไม่ไหว ใหม่เอาใหม่ อืมผมยุ่งไปหมดแล้ว อืม ใหม่สิ ทำไมแทงไม่เข้า เข็มกลัดมันฝืดมากเลย ชุบน้ำมันก่อน น้ำมันลูบไล้แล้วลมก่อนค่ะ เข็มกลัด มันฝืดมากเลยค่ะ มันลื่น หนืดทุกอันเลย หนืดทุกอันเลยเข็มกลัด ฝืด เอาละ ลูบไล้เล้าโลมแล้ว ถ้าไม่ดีให้รู้ไปสิ สี่อันละ เฮ้ย ทำอยู่อย่างนี้มาค่ะ นานแล้วทั้งชีวิตค่ะ ต้องปูผ้าเอง ถ้าไม่ปูผ้าเองนะ ให้คนอื่นเขาปูให้ก็ไม่ได้ เมื่อก่อนนี่อยู่กับสามี สามีก็ปู แต่ก็ไม่ตึง ไม่สะใจหล่อน หล่อนต้องมัดมุมให้ดูค่ะ เขาเป็นคนญี่ปุ่นค่ะ แล้วเขาก็ทำอะไรไม่เป็น เพราะว่าเขาเรียนสูงเกินกว่าที่จะมาเป็นกรรมกรอย่างเรานะ เราก็เป็นกรรมกร <laughs> อีแหวว ไม่เคยไปเป็นเมดรูมกับใครหรอก อาศัยว่าเราเคยดูเขาปูนะคะ พวกแม่บ้าน เขาตั้งใจปูแล้วก็มัดอย่างนี้ค่ะ เขาบอกว่าผ้าปูสมัยใหม่เนี่ยมันมีมุมรัด มันไม่ตึง นอนไปนอนมามันก็ย่น เขาต้องทำอย่างนี้ค่ะ มัดมุม แล้วก็เอาเข็มกลัดช่วย จากนั้นน่ะพอเราทำ เออ มันดีแฮะ มันดีมากเลย อือหือ เอาละ ลองดูอีกทีนึง ถ้ามันไม่ จิ้มไม่เข้าก็สุดปัญญาละ โอ้ย อืม หนักมากค่ะที่นอนเนี่ย ซื้อพิเศษเลยที่นอนอันนี้นะคะ หลังเนี้ย ซื้อพันห้า หมื่นห้า ไม่ใช่พันห้า มันเป็นผ้าซาติน โอ้โห ทำไมอ่ะ อือหือ จะจิ้มตรงไหนดีเนี่ยฮะ กลัวมันจะติ้มมือจังเลย อืม ลองดูตรงนี้ อืม อ้าว อ้าว อย่าเพิ่งลงสิ ถ้าลงแล้วฉันก็ทำไม่ได้ อืม อ้าว มันขึ้นมาแบบนี้ เหนื่อยค่ะ แต่ว่ามันสวย ถ้าทำให้ดีแล้วมันจะสวย อ่ะ กล้องก็เล็กนิดเดียวจะเซลฟี่ซะหน่อย อืม อ่ะ
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
เสียวอยู่ตรงที่ทิ่มลง ทิ่มขึ้น จิ้มลงแล้วก็จิ้มขึ้นไงตรงเนี้ย มันจะบาดมือ มันจะฉลับ บาดนิ้ว หลายหนก็ได้เลือดชั่วๆลงมา ให้มันมีเลือดออกมาเสียบ้าง เลือดชั่วๆ <laughs> เออ เอา นี่อีกสามอัน สี่อันค่ะ รอบๆ อือฮึ โอ้โห ตรงนี้สิหนัก โอ้ย ตรงนี้ต้องยกสูงค่ะ เพราะปลายเตียงมันมี มันมีฝา
ไปทำบุญกันนะคะ ฟรีค่ะวัดโชคช้านั่นเองนะคะ
ไหนล่ะ แป๊บเดียวอ่ะ จิ้มเอาเลือดแล้ว ได้เลือดแล้ว เลือดชั่วออกมาหยดแล้ว ทุกครั้ง ที่ปูผ้าปูจะต้องได้เลือด ใครจะมานอนด้วยต้องคิดให้ดี ไม่มีทาง เพราะฉันปูผ้าของฉันมาอย่างสวยงาม ใครจะมานอนด้วยไม่ได้ คนคนนั้นต้องเหนื่อยด้วยกัน
สุดยอดหลวงพี่เลยอะผมนับถือค่ะ
รัดไม่ใช่ของง่ายเลยนะ รัดมุมไม่ใช่ของง่ายเลยสำหรับฉัน อือฮึ
นั่งดูสิ ค่ะไม่ว่าจะหมายเลขใส่เลขของพี่ทำได้หมดเลยนะคะ หลายคนก็เข้ามาดูกันนะคะกว่าหนึ่งล้านแสนครั้งก็เลยนะ นะคะ นี่นะไม่ได้แรง
โอ้โห มันยากมาก มันยากมาก ตึงสุดๆ เหงื่อออกละ ได้เหงื่อแล้ว <laughs> อ้าว มาตรงนี้ ค่ะ ต้องหมุนไปอีกทางหนึ่ง นี่ค่ะ ตึงมาก ตึงมาก ผ้าปูสีขาว ตึงจริงๆ
มา
จะเอาไว้ดูเล่นนะคะ คลิปนี้ค่ะ ใคร ใครไม่ชอบนะ ไม่ต้องกดนะคะ ให้ผ่านไป เพราะพี่อ้อยเก็บเอาไว้ใน YouTube ค่ะ ถ้าธรรมดาแล้วเนี่ยนะ จะเก็บไว้ ในกระเป๋าของมือถือเนี่ย มันเต็มค่ะ มันเต็มการ์ด พี่ก็เลยจะต้องเซลฟี่แบบ ทำอะไรก็ได้ค่ะ อยากจะ memory เอาไว้ว่าวันไหนที่เราทำอะไรแล้วมันเหนื่อยไหม กับการที่เราทำงานอ่ะ วันต่อวันน่ะนะคะ พี่ก็เลยอยากจะ memory เอาไว้เท่านั้นเองค่ะ ใครที่ดูใน YouTube ก็อย่าด่าพี่ก็แล้วกันนะคะ ไม่ต้องด่า เพราะพี่อ้อยอยู่คนเดียว ไม่ต้องด่าพี่รับไม่ไหว
วีโว่ จี อาร์ Sport ใหม่
โอ้ย
ให้รักดูแลชีวิต ไทยประกันชีวิต ผมเชื่อว่าในปัจจุบันไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการดูแลตัวเองและร่างกายครับผม เริ่มได้เร็วเท่าไหร่ยิ่งดีครับ ร่างกายของเราต้องการการรับประทานอาหารหลากหลายห้าหมู่ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและเป็นประจำและต้องนอนพักผ่อนอย่างเพียงพอ อย่างน้อยยังไงถ้าตื่นขึ้นมาชักแล้วนะครับ
อืม
เพราะร่างกายมันเสียจากการเล่นกลางวันและดูแลสิ่งที่ผ่านการตรวจเช็คในการทำงานก่อนหน้านี้เนี่ยได้ยินชื่อมานานแต่พอได้มาลองเองชอบครับ มันเป็นชีวิตของมอนด้วยนะครับ
เหนื่อย ได้ยินเสียงร้องไหมว่า เฮ้ย เหนื่อย มันเหนื่อยจริงๆ ที่อยู่มุมนี้มองไม่เห็นหรอกค่ะ
เมื่อหนังศีรษะรู้สึกหงุดหงิดต้องมีรังแคใหม่ ใช้ Head and Shoulder ที่ช่วยขจัดรังแคหงอกอย่างมีประสิทธิภาพได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยากสนุกข้างนอกแต่ผิวท้องเสีย
ก็ยังไม่สะใจหล่อนอยู่ดีนั่นแหละ
Extra Brightening เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของผู้ใช้รู้สึกผิวดูกระจ่างใสขึ้น สนุกผิวขึ้น ผิวดูกระจ่างใสขึ้นจริงระดับได้ทุกวัน
กำลังกลัดเข็มกลัดอยู่ค่ะ โอ้โห ปุดๆเลยนะเนี่ย อ่ะ ได้แค่นี้ก่อน โอ้ยเหนื่อย เหนื่อยมาก เหนื่อยมาก โอ้เต็ม เหนื่อยมาก โอ้โห สุดยอด เหนื่อยแต่ได้ดีค่ะ เดี๋ยวเอามุมนี้อีกสักหน่อยนึง
อาบาโลคอลลาเจนสูตร Advance ช่วยเสริมความแข็งแกร่งของกระดูกและข้อเข่าและคู่สองแคลเซียมคอลลาเจนหนึ่งเดียวเท่านั้นที่เราทั้งสองคนมั่นใจ ถ้าคุณมีคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุที่บ้าน แล้วคุณนึกว่าอยากทำเหมือนเขาเป็นแบบนี้แล้วไม่เจอปัญหาเจ็บข้อเข่าปวดออดออดแอดแอดแบบนี้ เริ่มเลยช็อปคอลลาเจนคอลลาเจนให้ลูกหลานลูกชายผู้ชายนะครับ เป็นของขวัญมอบให้ผู้ใหญ่ญาติๆ
อืม
อยากจะบอกเลยว่าชีวิตแห่งเนี้ย
อ้าว เอาตรงนี้อีกทีนึงสิ
ที่สามารถทำกิจกรรมร่วม
มันเดิดเดิดอยู่
โตไปแล้วเราก็ยังร่วมทำกิจกรรมไปกับเขาได้อย่างต่อเนื่อง อย่าลืมนะคะ อย่าละเลยเรื่องกระดูกเรื่องข้อเข่าเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญมาก เกิดอะไรขึ้นมาแล้วเนี่ย ทางไหนไม่มีให้เปลี่ยนแล้ว ถ้าไม่รักจะไม่ให้ของดี
หัวเตียงอีกทีนึง
ทางทีมวิจัยของเรานะครับจิมมี่พัฒนานะครับ แล้วก็ได้ร่วมงานกับนะครับทีมวิจัยจากประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับได้คิดค้นตัว
เข็มกลัดทั้งหมดที่ใช้อยู่นะคะ ประมาณ สิบหก ตัวนะคะ สิบหก ตัว
กลายเป็น
นี่ค่ะ
คอลลาเจน Advance ที่มีประสิทธิภาพในการดูแลข้อ
เข็มกลัดที่ใช้อยู่ สิบหก ตัว
ที่บอก
แล้วด้านในอีก ด้านในประมาณ สิบ ตัวค่ะ
มันก็ต้องมีปวดเมื่อยบ้างปวดเข่าบ้าง เมื่อเราศึกษาถึงรายละเอียดส่วนประกอบของอะบาโลแอดวานซ์แล้วก็สามารถช่วยในเรื่องของการเสริมข้อกระดูกอะไรต่างๆหลังจากที่ได้รับประทาน อะบาโลแอดวานซ์แล้วเราก็รู้สึก happy มากขึ้น อาบาโลคอลลาเจนสูตร
นี่ค่ะ
สี่กระปุกแถมฟรี
ง่าย
สองกระปุกทั้ง
ตึงเป๊ะเลย
หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบบาทแต่วันนี้
ต้องตึงๆค่ะ
เพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ตึงไม่ได้หรอก
สินค้าโทร
นี่ค่ะ ผลงานที่ทำเสร็จแล้วนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ ตึงไหมคะ ตึงเป๊ะเลยค่ะนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ปลอกหมอนก็ต้องสีขาว หมอนนะคะ ก็ต้องสีขาว อ้าวโยนไป อืมนะ เนี่ยค่ะ นี่คือที่นอนค่ะ เล็กๆของคนจนผู้ยิ่งใหญ่นะคะ เนี่ยค่ะ คนจนอย่างพี่ไม่มีเงินเป็นอำนาจ จะไปสามารถ บังคับสะกดจิตใจ <laughs> เอาละคลิปนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะคะ พี่อ้อยก็ทำเล่นๆไปวันๆ ใช้ชีวิตที่มันเหลืออยู่ลมหายใจยังมีนะคะ ใช้ให้เป็นประโยชน์ นะเออ อืม คลิปนี้ประติดประต่อ เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นอะไรอ่ะเขาเรียกว่า จอใหญ่นะคะ มันเป็นมือถือเล็กๆนะคะ พี่ก็เลย ทำอะไรได้ไม่มากมายนัก เพราะอยู่คนเดียวทำไม่เป็นค่ะ มีมือถือก็ดีแล้วค่ะ iPad iPhone ทำไม่เป็นค่ะนะคะ ก็ใช้ชีวิตแบบนี้ค่ะ ถึงแม้ว่าคลิปมันจะอยู่ใน YouTube ซึ่งไม่มีใครสนใจ <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะคะ พี่เองก็ทำเอาไว้ memory เอาไว้เพื่อที่จะจำวันเวลาเรายังมีชีวิตอยู่นะคะ วันเวลาที่ผ่านไปนั้นน่ะ เราทำอะไรบ้าง แล้วเราก็ เก็บเอาไว้ยังไงบ้างนะคะ เนี่ยก็ไม่มีอะไรค่ะ ชีวิตของคนแก่คนหนึ่ง เมื่อสักวันหนึ่ง สิ้นลมหายใจไปแล้วเนี่ยนะคะ เมื่อสิ้นลมหายใจไป คลิปนี้ก็จะถูกลบเลือนไปนะคะ ลบเลือนออกจากสารระบบไม่ว่าจะเป็นเฟซไม่ว่าจะเป็นไลน์ไม่ว่าจะเป็น YouTube ของพี่อ้อยก็จะลบออกสารระบบเลยนะคะ ก็ลูกชายก็คงจะต้องลบออกไป อันนี้คือมีความหวังไว้ว่านะคะ คือจะไม่กระจายไปจนกว่าโอ้โหเราเกิดชาติหน้า คลิปของเราก็ยังอยู่อยู่ใน YouTube มันไม่ใช่อะค่ะ แต่วันนี้ทำให้ดีที่สุดเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะนะคะ พี่อ้อยก็ไม่มีอะไรหรอก <laughs> ขอบคุณมากๆค่ะ ชอบก็กดชอบกดแชร์กดติดตามนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ขอให้มันผ่านไป อย่าได้ด่ายายแก่นี้คนเลย โอ้โห เนี่ยค่ะ ดูสิ น่าสงสารนะ อืม ดูสิ ชุดนอนก็ขาด ดูสิ น่าสงสาร ไม่มีใครซื้อ เดี๋ยวเย็นนี้เราก็ไปหาซื้อตลาดนัดเอา ชุดหนึ่งเก้าสิบเก้าบาท ถูกถูกนะคะ ใส่สบายสบาย <laughs> มันขาดก็เย็บเอานิดหน่อยค่ะ มันไม่ได้ขาดค่ะ แต่ว่าด้ายมันหลุด โอเค นะ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ